ก็ช่วงบริเวณนี้ก็ มีการเคลียร์หน้าดินเล็กน้อยนะครับยังไม่ได้มีการ เข้ามาเคลียร์พื้นที่แบบเต็มสูบนะครับ ก็คือมีการทำแค่ช่วงกลางอยู่ครับ พอเลยตรงนี้ไปนะครับ ที่เป็นป้ายๆขาวๆนะครับเมื่อกี้เขาจะเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งซ้ายแล้วครับทีนี้ แล้วหลังจากนี้ก็จะเชื่อมต่อกับตัวสัญญาที่ 4-7 นะครับตรงบริเวณสาสุขจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้าของเรานะครับซึ่งเป็นจุดที่ สัญญาที่ 4-7 นะครับเขามาทำสิ้นสุดไว้นะครับทุกท่าน นะครับช่วงบริเวณก่อนจะ เข้าถึงตัวสิ้นสุดสัญญานะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้มีการ เข้าพื้นที่แต่อย่างใดนะครับตอนนี้ตรงบริเวณนี้ต้นไม้ก็ยังเยอะอยู่นะครับ เนี่ยครับ ถ้าท่านมองตรงบริเวณนี้ก็จะเห็น ข้างหน้านะครับก็จะมี ตัวของสัญญาที่ 4-7 นะครับก็มาจ่อรอทุกท่านแล้วนะครับเนี่ยครับก็มาจ่อรอเพื่อให้สัญญาที่ 4-6 นะครับ สร้างมาบรรจบกันนะครับเห็นไหมครับตรงข้างหน้าตรงนั้นนะครับอันนั้นแหละครับเป็นจุด เริ่มต้นสัญญาของ 4-7 นะครับแล้วก็เป็นจุดสิ้นสุดสัญญาของ 4-6 นะครับซึ่งจะมาสิ้นสุดตรงหน้าสาสุขจังหวัดสระบุรีนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็จะ ออกเดินทางต่อนะครับก็ทีนี้จะ มาดูสัญญาที่ 4-7 กันนะครับผม โอ้สัญญาที่ 4-7 ก็จะสังเกตเห็นความคืบหน้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยครับตอนนี้ก็คือ เสาขึ้นนะครับสเปนขึ้นเรียบร้อยนะครับเป็นรูปเป็นร่างนะครับตอนนี้ เหลือแค่ขั้นตอนสุดท้ายครับผมสำหรับ 4-7 เหลือแค่การนะครับ ใส่ barrier ข้างบนนะครับ แล้วก็เหลือตรงบริเวณ หน้าสถานีนะครับรถไฟทางไกลสระบุรีนะครับซึ่งตรงบริเวณนั้นจะเป็นสแปนแบบหล่อเอานะครับตอนนี้ก็ ขั้นตอนก็ยังอยู่ในการดำเนินการอยู่นะครับตอนนี้ก็กำลังทยอยก่อสร้างอยู่นะครับ เนี่ยครับ ตรงบริเวณพวกนี้มันจะเป็นสเปนแบบหล่อเอานะครับแล้วก็เลื่อนไปหากันนะครับให้ความยาวมันบรรจบกันนะครับทุกท่าน ผมถามผู้รับเหมานะครับผู้รับเหมาบอกว่าไม่ได้มีการทำลายตัว สถานีทิ้งนะครับแต่ว่าจะหล่อสเปนเชื่อมต่อกันนะครับ เนี่ยครับเราก็จะเดินทางออกจากสถานีสระบุรีนะครับ ทีนี้ก็ จะเดินทางไปที่ สถานีชุมทางแก่งคอยนะครับ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุด ของตัว สัญญาที่ 4-7 ด้วยนะครับผม ก็คือสัญญาที่ 4-7 นะครับส่วนมากก็จะมีความคืบหน้านะครับทุกท่าน นะครับเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับของสัญญาที่ 4-7 ช่วงนี้ก็คือ ใส่ barrier นะครับ ที่ของ 4-7 เท่าที่ผมสังเกตนะครับ ที่มันยังไม่เสร็จก็คือจะเป็นจุดข้ามอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ แล้วก็ตัวสถานีนะครับ รวมไปถึงเสาที่เป็นเสาใหญ่ๆอะไรพวกนี้ที่เป็นเสาคู่นะครับอย่างเช่นจุดสับรางอะไรพวกนี้ครับของรถไฟความเร็วสูงตรงนั้นนะยังไม่เสร็จนอกนั้นก็คือถ้าเป็นเส้นทาง ที่ไม่ได้มีจุดข้ามจุดอะไรพวกนี้อันนั้นนะครับก็คือเสร็จไปค่อนข้างที่จะเยอะแล้วครับ เนี่ยครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดข้ามคลองเพียวนะครับเห็นไหมครับ ตอนนี้ก็กำลังทยอยหล่อนะครับตอนนี้หล่อได้มาได้เกือบจะ3เสาแล้วครับเหลืออยู่ เสาสุดท้ายแล้วครับ และหลังจากนี้นะครับก็จะทำการ หล่อสเปนนะครับเชื่อมไปหากันนะครับ เพราะว่า ตัวแม่น้ำค่อนข้างที่จะกว้างนะครับน่าจะมีระยะยาวเกิน30 เมตรนะครับก็เลยต้องทำเป็นตัวสเปนแบบหล่อนะครับ จุดนี้ก็จะเป็นตัว ทางรถไฟเข้าสถานีความเร็วสูงสระบุรีนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็นไปตามที่ผมพูดเลยครับส่วนมากก็จะ ส่วนที่เป็นสถานีนะครับแล้วก็เป็นตัวทางเข้าสถานีนะครับรวมไปถึงจุดสับรางนะครับ จะเป็นจุดที่ ตัวสัญญาณนี้นะครับยังทำไม่เสร็จนะครับแต่ว่าก็มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับไม่ได้แบบว่า ไม่ได้มีอะไรขึ้นเลยไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือเขาขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ ก็ถือว่ามี ความคืบหน้าเยอะนะครับก็เป็นอีกตัวสัญญาหนึ่งนะครับที่มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็คือนี่แหละครับตัวสัญญาที่ 4-7 นี่แหละครับ นี่ครับอันนี้ก็จะเห็นว่าที่เรากำลังจะผ่านตรงนี้ก็คือเป็น สถานีความเร็วสูงสระบุรีนะครับผมนี่ครับใหญ่โตมากครับผม ที่เห็นอยู่ด้านขวาตรงนั้นนะครับ ก็จะเป็นตัว ที่พักพนักงานนะครับแล้วก็อาคารต่างๆนะครับส่วนที่เห็นเป็นแท่ง ที่เป็นหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับอันนี้เป็น ตัวอาคารผู้โดยสารนะครับทุกท่าน ก็คือมันจะมีทั้งหมด4ชั้นด้วยกันนะครับ อันนี้เท่าที่ผมไปศึกษามานะครับเห็นไหมครับใหญ่โตมากครับยังไม่สุดเลยครับ สถานีสระบุรีนะครับใหญ่มากเลยครับทุกท่านเนี่ยครับ อลังการมากครับผม โอเคนะครับผ่านตัวสถานีไปแล้วนะครับทีนี้ก็ เราจะออกเดินทางต่อไปแล้วนะครับทุกท่าน ทีนี้ก็จะ ข้ามสะพานทางเลี่ยงเมืองนะครับซึ่งจะอยู่ข้างหน้านะครับทุกท่าน นี่นะครับ ที่เห็นเป็นนั่งร้านตรงนี้นะครับก็คือเขาจะทำเป็นตัวสเปนแบบ หล่อบนเสานะครับทุกท่าน นี่ครับอันนี้เป็นจุดข้าม สะพานทางเลี่ยงเมืองนะครับของสระบุรีนะครับ ก็จะมีประมาณ ที่ผมพูดนะครับจุดข้าม นะครับ ที่ยังไม่เสร็จนะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับเนี่ยครับความคืบหน้าก็ ยาวๆเลยครับขึ้นสแปนเรียบร้อยนะครับเหลือขั้นตอนสุดท้าย การใส่ไปเรื่อยๆอย่างเดียวนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆเลยครับ ยาวเลยครับ จากนี้ไปถึงหนองบัวนะครับแล้วก็จากหนองบัวไป เกือบจะถึงแก่งคอยนะครับ นู่นแหละครับไปถึงจุดที่มันเป็นจุด ที่จะเป็นจุดสับรางของตัวรถไฟความเร็วสูงจุดนั้นนะครับอันนั้นแหละถึงยังจะทำไม่เสร็จนะครับ ก็คือเพราะว่าด้วยตัว เสาตอหม้อมันจะเป็นเสาคู่แบบใหญ่ๆนะครับเป็นเสารูปตัวยูคว่ำอะไรพวกนี้ครับ ซึ่งก็ต้องใช้เวลาทำค่อนข้างที่จะนานนะครับ ผมเคยถามผู้รับเหมานะครับเขาบอกว่าเสาใหญ่ๆแบบนั้นนะครับใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับ เป็นเดือน2เดือนเลยนะครับเสาใหญ่ๆแบบนั้นมันใช้เวลานานมากนะครับเพราะมันใหญ่โตมากครับ คือแค่เอาแค่ว่า ตัวเสา ตอหม้อก็ รถประมาณ3คัน4คันนะครับส่วน พื้นที่ที่เป็นฟุตติ้งก็ รถยนต์จอดได้ประมาณ5คันนะผมว่ากว้างมากนะครับเท่าที่ผมไปถ่ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานีชุมทางหนองบัวนะครับก็จะ เป็นชุมทางนะครับที่ ผ่านไปทาง องครักษ์นะครับวิหารแดงไปอย่างนี้นะครับไปจนถึงชุมทางคลอง19นะครับผมเนี่ยครับก็จะผ่านเส้นนี้นะครับ ก็คือผ่านมา ชุมทางหนองบัวนี่แหละครับ ชุมทางหนองบัวเนี่ยผมเข้าใจว่ามันน่าจะไปเกือบจะถึงไปทางฉะเชิงเทราได้แหละครับผมว่า เนี่ยครับก็จะสังเกตเห็นว่ามีความคืบหน้ายาวๆเลยครับสำหรับช่วงชุมทางหนองบัวไปถึง ชุมทางแก่งคอยนะครับจะเห็นว่า เหลือขั้นตอนสุดท้ายครับการใส่ barrier เท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ก็คือเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่จุดที่จะเกือบจะถึงชุมทางแก่งคอยนั่นแหละครับที่ยังไม่เสร็จนะครับ จุดที่จะทำเป็นจุดสับรางนะครับตรงนั้นแหละ นะครับ ตอนนี้ก็ดำเนินการก่อสร้างอยู่นะครับก็ถือว่าไปได้เยอะเหมือนกันนะครับเท่าที่ผมดูก็ประมาณเกือบ40% แล้วนะครับสำหรับ ช่วงบริเวณนั้นนะครับ อยู่ในขั้นตอนการหล่อเสานะครับซะส่วนใหญ่นะครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับจุดที่ผมพูดถึงนะครับเสามันใหญ่มากนะครับ เนี่ยครับเขาก็ ทำได้หลายตัวแล้วนะครับ เนี่ยครับจะสังเกตเห็นว่าเสาก็ขึ้นเยอะแล้วครับ ก็ทยอยหล่อขึ้นหลายตัวแล้วครับทุกท่านเนี่ยครับก็ประเมินว่าประมาณ 40% นะครับสำหรับช่วงบริเวณนี้เนาะก็คือไม่ได้แบบว่าอยู่ในขั้นตอนตอกเสาเข็มหรือว่าทำ footing นะครับส่วนมากก็คือเป็นเสาพร้อมหล่อ เกือบจะหมดแล้วนะครับเนี่ยครับเหลือแค่ทยอยทำให้เสร็จแล้วก็หลังจากนี้ก็เอา span ขึ้นมาใส่ข้างบนนะครับก็น่าจะ เสร็จเรียบร้อยนะครับเนี่ยครับ ก็ตามที่ผมประเมินก็ประเมินไว้ประมาณ 40% แล้วครับสำหรับช่วงบริเวณนี้เห็นไหมครับ ก็โดยรวมของตัวสัญญาเนี่ยผมว่ามันก็มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับ มันก็สรุปง่ายๆคือเหลือแต่จุดข้ามอย่างที่ผมพูดนะครับแล้วก็จุดที่เป็นจุดสับรางแล้วก็การสร้างตัวสถานีเท่านั้นแหละครับที่เขายังทำไม่เสร็จนะครับ เนี่ยครับ ก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ มีความคืบหน้าค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ ก็ด้วยโครงสร้างที่มันใหญ่นะครับก็อาจจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งนะครับก็เลยทำให้ดูเหมือนช้านะครับแต่จริงๆสำหรับผมนี่คือถือว่ามองว่าไม่ช้าเลยนะครับเพราะว่า ขั้นตอนต่างอะไรต่างๆนะครับมัน ต้องใช้เวลาอยู่สมควรนะครับก็ยังไงก็ ให้กำลังใจผู้รับเหมานะครับให้ทำได้เสร็จไวๆนะครับจะได้ ขี่นะครับโอเคครับผมนะครับเราก็เดินทางมาถึงที่ สถานีชุมทางแก่งคอยแล้วนะครับทุกท่าน ก็เนี่ยครับอันนี้เป็นสถานีชุมทางแก่งคอยนะครับชุมทางแก่งคอยเนี่ย จะเป็นจุดเชื่อมต่อนะครับระหว่างรถไฟ สายอีสานเหนือนะครับแล้วก็รถไฟสายอีสานใต้นะครับ โดยตัว รถไฟสายอีสานเหนือเนี่ยนะครับก็คือ จะออกไป เลี้ยวซ้ายออกไปนะครับแล้วก็ จะไปทาง สถานีบัวใหญ่นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ ก็จะไปเชื่อมต่อกับ รถไฟที่เป็น เส้นทางไปอย่างนี้ครับไป อีสานใต้นะครับหลังจากนี้ ตรงอีสานใต้ก็จะมีทางแยกอีกนะครับอยู่ตรงชุมทางถนนจิระนะครับ พอถึงชุมทางถนนจิระมันก็จะเป็นทางแยกระหว่างจุดที่จะไปเชื่อมต่อกับอีสานเหนือ อีกตรงที่สถานีชุมทางบัวใหญ่นั่นแหละครับ แล้วก็ถ้าไปทางอีสานใต้ก็จะตรงไปนะครับไปสิ้นสุดอยู่ที่สถานีอุบลราชธานีนะครับ เนี่ยครับจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญเหมือนกันนะครับในการ เดินทางของทางรถไฟนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางไปภาคอีสาน ทั้งภาคเลยนะครับ นี่นะครับก็ตอนนี้ก็มีความคืบหน้าประมาณนี้นะครับ ตรงบริเวณข้างหน้านะครับของเสาตอม่อ เสาสุดท้ายตรงนั้นก็เป็นจุดสิ้นสุดสัญญานะครับของตัวสัญญาที่ 4-7 นะครับทุกท่าน โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมคลิปนะครับของแอดมาโดยตลอดนะครับ สำหรับแอดนะครับคงไม่มีอะไรมากนะครับก็มีแต่คำกล่าวขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้นะครับตัวแอดเองก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ